สิบ พิพิธภัณฑ์แปลกที่น่าสนใจจากทั่วโลก ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่บนโลก พิพิธภัณฑ์ทั่วโลกไม่ได้มีแค่ให้เราเดินชมความงดงามของงานศิลปะ หรือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์เท่านั้น บางแห่งก็มีความแปลกแบบสุดโต่ง ทว่าก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งของการเดินชมพิพิธภัณฑ์ หากคุณเคยแต่เข้าพิพิธภัณฑ์ทั่วไปแล้วล่ะก็ ลองเปลี่ยนบรรยากาศกับพิพิธภัณฑ์แปลกๆ ทั้ง สิบ แห่งที่คุณอาจไม่เชื่อว่ามีอยู่จริง หนึ่ง พิพิธภัณฑ์ของคนอกหัก เมื่อรักต้องจบเหลือเพียงความทรงจำ พาไปพิพิธภัณฑ์แห่งความสัมพันธ์แตกร้าว ตั้งอยู่ในเมืองชาแกร็บ ประเทศโครเอเชีย ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บรักษา และแบ่งปันเรื่องราวของหัวใจที่แตกสลาย ได้รวบรวมสิ่งของที่เป็นเศษซากส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ ที่เคยสวยงาม เจ็บปวด ล่มสลาย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่นำสิ่งของของคู่รักที่เลิกลากันไปมาจัดแสดง พร้อมมีโน้ตสั้นๆ เกี่ยวกับสิ่งของชิ้นนั้น ไว้ให้เราอ่านเรื่องราวอันเจ็บปวดกันด้วย โดยสิ่งของที่นำมาจัดแสดง ก็มีตั้งแต่แหวนแต่งงาน ตุ๊กตา เสื้อผ้า แจกัน รองเท้า จัดแสดงสิ่งของที่ได้รับบริจาคจากผู้คนที่พบกับความสัมพันธ์ที่พังทลายจากทั่วโลก ฟังดูเหมือนเป็นสถานที่ที่ดึงดูดให้เราจมดิ่งกับความสูญเสีย เจ็บปวด แต่เปล่าเลย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ช่วยเยียวยาผู้คนจากความโศกเศร้า และสูญเสียให้ก้าวข้ามผ่านความล่มสลายทางอารมณ์ ที่ได้รับจากความสัมพันธ์ที่จบลง และพิพิธภัณฑ์นี้ไม่ได้เปิดขึ้นมาเพื่อความแปลกใหม่อย่างเดียวนะ เพราะตั้งใจเปิดมาเพื่อให้ทุกคนที่เผชิญอาการอกหัก ได้มาแชร์เรื่องราว และรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้กำลังอกหักอยู่คนเดียว สอง พิพิธภัณฑ์ศิลปะใต้น้ำ หากดูเผินๆ หลายคนอาจคิดว่านี่คือซากสถาปัตยกรรมจากยุคโบราณ พิพิธภัณฑ์ศิลปะใต้น้ำ ที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ผสมธรรมชาติ อยู่ในเมืองเคนคูน ประเทศเม็กซิโก พิพิธภัณฑ์เป็นขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ที่อยากชวนทุกคนมาช่วยกันอนุรักษ์ปะการัง และโลกใต้ทะเล โดยทุกคนจะชมชิ้นงานต่างๆ ได้ก็ต่อเมื่อสวมสน็อกเกิลและดำน้ำลงไป ซึ่งที่พื้นทะเลตั้งเรียงรายไปด้วยรูปปั้นขนาดเท่ามนุษย์ งานแต่ละชิ้นจะเป็นสถาปัตยกรรมแกะสลัก มีให้เลือกชมหลายโซน แบ่งตามระดับความลึกของน้ำ ส่วนชิ้นงานทั้งหมดที่มีให้ชมก็มากกว่า ห้าร้อย ชิ้น ซึ่งล้วนทำจากปูนที่มีค่า พี เอช เป็นกลาง จึงเป็นมิตรกับระบบนิเวศ และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไปในตัวด้วยนะคะ สาม พิพิธภัณฑ์คัพนูดเดิล ไม่ต้องมีคำบรรยายสำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะทุกคนต่างก็คุ้นเคยกันดี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เป็นอาหารที่เหมาะกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะระหว่างมื้ออาหาร มื้อดึก หรือเป็นอาหารฉุกเฉินช่วงที่มีภัยพิบัติ จนได้กลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่รักของทุกคนในชาติ มิวเซียมบะหมี่ถ้วย หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่เมืองโยโกฮาม่า ประเทศญี่ปุ่น เป็นมิวเซียมที่บอกเล่าเรื่องราว ประวัติศาสตร์การคิดค้น ต้นแบบบะหมี่ถ้วยของโลกอย่างแบรนด์นิชชิน หรือถ้าเราคุ้นตาอยู่แล้วบะหมี่ยี่ห้อนิชชินนั่นแหละ แต่นี่ไม่ใช่แค่จะมาโชว์ขายของว่านิชชินดียังไง แต่นิชชินถือว่าเป็นแบรนด์สร้างสรรค์นวัตกรรม เพราะเขาคือแบรนด์ที่คิดค้นการทำบะหมี่ลงถ้วยเจ้าแรกของโลก โดยพิพิธภัณฑ์จะเล่าประวัติให้ฟังตั้งแต่คุณโมโมฟุกุ อันโดะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์นิชชิน คิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราเมงไก่ ขึ้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนฮิตติดลม และพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นวัฒนธรรมอาหารยอดฮิตไปทั่วโลก สี่ พิพิธภัณฑ์หุ่นกระบอก แม้จะแอบดูน่ากลัวไปนิดนึง เพราะลองคิดตามตอนเดินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามีสายตานับร้อยคู่จ้องเราอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นที่นี่ก็เป็นอีกพิพิธภัณฑ์ของสะสมที่น่าสนใจมากเลย เพราะพิพิธภัณฑ์หุ่นกระบอก ซึ่งตั้งอยู่รัฐเคนทักกี ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นมิวเซียมหุ่นพากย์เสียงแห่งเดียวในโลก โดยมีตุ๊กตาหุ่นกระบอกจัดให้เราชมอยู่มากถึง เก้าร้อย ตัว ทั้งหมดเป็นของสะสมส่วนตัว ที่จะเปิดให้เข้าชมตามการนัดหมายล่วงหน้าเท่านั้น ห้า สุสานใต้ดินกาปูชิน นักบวชที่จะฝังจะแต่งกายอย่างนักบวช ส่วนฆราวาสก็จะแต่งตัวตามสมัย ผู้มีฐานะดีจะทิ้งพินัยกรรมบอกให้รักษาร่างของตนในเครื่องแต่งกายที่ระบุไว้ หรือบางครั้งก็สั่งให้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นระยะระยะ ญาติพี่น้องผู้มาสวดมนต์ให้แก่ผู้ตาย จะมีหน้าที่ดูแลรักษาสภาพของศพให้ดูดี ด้วยค่าบำรุงรักษาสุสานใต้ดิน ซึ่งเป็นเงินอุทิศของญาติพี่น้องผู้ตาย ร่างใหม่จะถูกนำไปเก็บไว้ชั่วคราว ในช่องก่อนจะย้ายไปยังที่ตั้งที่ถาวร ถ้าญาติพี่น้องยังคงบริจาคเงินสำหรับดูแลรักษาร่างกายของผู้ตาย ก็จะยังคงตั้งไว้ แต่ถ้าเลิกบริจาคร่าง ก็จะถูกย้ายไปไว้บนชั้นจนกว่าญาติพี่น้องจะกลับมาบริจาค สุสานใต้ดินประกอบด้วยมัมมี่ราว แปดพัน ศพ ที่ตั้งรายตามผนังของสุสาน บางร่างก็ยังอยู่ในสภาพดีกว่าร่างอื่นๆ บางร่างก็ตั้งเป็นแบบวางท่า สุสานใต้ดินยังคงมีการเปิดให้เข้าชมอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ต้องทำตามกฎ ในปัจจุบันได้มีการติดตั้งกรงเหล็กเพื่อป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยววางท่าถ่ายภาพกับร่างของผู้ตาย หก แม้จะไม่ใช่อาหารหลักของประเทศเรา แต่ก็เชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ขนมปังก็ยังน่าสนใจอยู่ดี เพราะก็ชวนสงสัยเหมือนกันว่ากว่าจะกลายมาเป็นขนมปังที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ คนในยุคโบราณที่ไม่มีเครื่องมือหรือความรู้เช่นในสมัยนี้ พวกเขาสามารถค้นพบขนมปัง และหาวิธีทำขนมปังได้อย่างไร เรียกได้ว่าที่นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งมิวเซียมที่สำคัญต่อวัฒนธรรมอาหารของมนุษย์เลยก็ได้นะ ทุกคนจะได้ชมประวัติศาสตร์การทำขนมปัง ย้อนกลับไปถึง หกพัน ปีเลย โดยมิวเซียมนี้จะตั้งอยู่ที่ประเทศเยอรมนี เรียกว่าหากคุณชอบทานขนมปังก็ไม่ควรที่จะพลาด เจ็ด ไม่น่าเชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ปรสิตในเมืองเมกุโระกรุงโตเกียว จะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งเดียวบนโลกที่จัดแสดงเกี่ยวกับปรสิตโดยเฉพาะ แต่คิดดูอีกทีก็ไม่น่ามีใครอยากทำงานกับเจ้าปรสิตเหล่านี้ในทุกๆวันอยู่แล้ว โดยพิพิธภัณฑ์นี้เกิดขึ้นจากผลงานค้นคว้าวิจัยของแพทย์ชาวญี่ปุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนจะนำมาจัดแสดงให้ทุกคนเข้าชมความหลากหลาย ความน่าสนใจ และความน่ากลัวของปรสิตที่ตาเรามองไม่เห็นเหล่านี้ได้ พิพิธภัณฑ์จะมีทั้งหมด สอง ชั้น ไฮไลท์ของมิวเซียมนี้คือ พยาธิตัวตืดขนาด เก้า เมตร ส่วนอีกเรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็คือ ที่นี่เป็นอีกสถานที่เดทยอดนิยมของชาวญี่ปุ่นด้วยนะ และขอให้สนุกสนานไปกับการเปิดเผยความลับที่อยู่ลึกลงไปใต้ผิวหนังของร่างกาย และทำความรู้จักกับปรสิตตัวร้าย ซึ่งรับรองว่าสยองขวัญกว่าหนังผีเรื่องใดๆ แปด พิพิธภัณฑ์ส้วมที่ตั้งอยู่เมืองนิวเดลี ประเทศอินเดีย ที่นี่รวบรวมโถส้วมและชักโครกแบบต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลายๆแบบจากทั่วโลก ใครว่าสุขาไม่สำคัญ คิดผิดคิดใหม่ เพราะที่นี่คุณจะพบกับประวัติศาสตร์ของสุขาที่ยาวนานกว่า สี่พันห้าร้อย ปี มีตั้งแต่สุขาแบบธรรมดา ไปจนถึงสุขาสไตล์วิกตอเรียที่หรูหราอลังการ โดยเปิดให้คนทั่วไปเข้าชมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พิพิธภัณฑ์ส้วมแห่งนี้ก็ไม่ต่างจากห้องเรียนดีๆ เพราะเด็กนักเรียนที่จะมาชมจะได้ความรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของส้วม องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ จะสามารถเข้าใจถึงวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของชนชาติต่างๆ ในอดีตว่าใช้ชีวิตกันยังไง รวมถึงผู้สนใจทั่วไป หากได้มาชมพิพิธภัณฑ์นี้ อาจได้ไอเดียใหม่ๆ ในการตกแต่งห้องน้ำก็เป็นได้ เก้า พิพิธภัณฑ์สัตว์ลี้ลับ มิวเซียมนี้เป็นแห่งแรก และแห่งเดียวที่จัดแสดงและศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ลี้ลับ หรือสัตว์สายพันธุ์ที่ไม่เคยมีการค้นพบมาก่อน ซึ่งจะใช้คำว่าสัตว์ประหลาดเลยก็ได้ อย่างเช่นเยติบิ๊กฟุต นางเงือก สัตว์ประหลาดใต้ทะเล สัตว์ในตำนานต่างๆ โดยพิพิธภัณฑ์สัตว์ลี้ลับแห่งนี้เกิดจากการศึกษาค้นคว้าของทีมวิจัยมานานกว่า ห้าสิบ ปี ก่อนจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราเข้าชม อยู่ที่เมืองเมน ประเทศพอร์ตแลนด์ นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์ก็ยังศึกษาเกี่ยวกับสัตว์สายพันธุ์ใหม่ๆ ที่เพิ่งค้นพบเป็นครั้งแรกด้วยนะ อย่างเช่น ปลาซีลาแคน หรือกอริลลาภูเขา สิบ พิพิธภัณฑ์เส้นผม หากจะมองว่าพิพิธภัณฑ์นี้น่ากลัวก็คงจะน่ากลัว แต่หากจะมองว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสนใจก็คงใช่เหมือนกัน พิพิธภัณฑ์เส้นผมตั้งอยู่ที่เมืองคัปปาโดเกีย ประเทศตุรกี ที่สร้างขึ้นมาโดยช่างปั้นดินเผาชาวตุรกีคนหนึ่ง ซึ่งเรื่องทั้งหมดเริ่มจากเพื่อนของเขาจากเมืองนี้ไปโดยไม่บอกไม่กล่าวว่าจะไปอยู่ที่ไหน และทิ้งไว้ให้เพียงเส้นผมของเธอ หลังจากนั้นเมื่อมีลูกค้าแวะเวียนมา และได้ยินเรื่องราวนี้ พวกเธอก็ตัดผมตัวเอง และมอบให้ช่างปั้นดินเผาไว้เช่นกัน จนรู้ตัวอีกที ก็มีเส้นผมของผู้หญิงเก็บไว้มากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ช่อแล้ว และมันก็มากพอที่จะนำมาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ชมกันนี่ละ จากทั่วโลก ผนัง เพดาน แทบทุกพื้นผิว ยกเว้นทางเดิน ล้วนร้อยเรียงไปด้วยเส้นผม จากบรรดาหญิงสาวที่มีโอกาสแวะเวียนมาที่พิพิธภัณฑ์เส้นผมแห่งนี้ โดยมีกระดาษเขียนแนบที่อยู่ของพวกเธอไว้อย่างสมบูรณ์ สำหรับการเข้าชมพิพิธภัณฑ์เส้นผมแห่งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สำหรับการเข้าชมพิพิธภัณฑ์เส้นผมแห่งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่จำเป็นว่าหญิงสาวทุกคนต้องตัดผมมอบให้กับเขา แต่หากผู้ใดประสงค์อยากเป็นส่วนหนึ่ง กรรไกร หมุด เทปกาว ปากกา กระดาษมีให้พร้อม สำหรับวันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของไอริสด้วยนะคะ